Quest ส้มหรือว่า quest ในระดับ Legendary ของสัปดาห์ที่ สอง มาแล้วนะคะ อันนี้ Deal Damage with Bow เราจะต้องทำ damage ด้วยธนูนั่นเอง ก็เพื่อนๆจะต้องไปเล่นแล้วก็ใช้ธนูทำ damage ใส่ศัตรูนะคะทรายแนะนำให้ไปเล่นในทีม Rumble และอย่าไปเล่นคนเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าไปคนเดียวก็ให้เปิดเป็น field เพื่อที่จะได้เจอกับคนอื่นๆที่เขามาอยู่ในตี้ ที่แนะนำแบบนี้ก็เพราะว่า quest นี้เป็น quest ที่เราสามารถช่วยกันกับคนในปาร์ตี้ได้นะคะ เราทำเพื่อนทำนะคะ มันก็จะนับรวมให้ทุกคนค่ะ แล้วก็จะบอกว่า quest นี้จะนับถอยหลังทันทีที่มันเข้ามานะคะ ก็แปลว่ามีเวลาทั้งหมด เจ็ด สัปดาห์ เอ้ยไม่ใช่ เจ็ด วันทันทีที่ quest เข้านะคะ ก็พอเกมเริ่มแล้วสิ่งที่เราต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือการไปหาธนูนะคะ จะเป็น makeshift ธรรมดาก็ได้ แล้วก็ไป craft ให้มันเป็น primal หรือว่าจะเป็น เอ่อ mechanical ก็ได้ แล้วก็ไป craft ต่อนะคะ craft ต่อคือหมายถึงว่า craft ให้มันเป็นสีม่วงเพื่อที่จะเพิ่มคุณสมบัติจากธนูยิงธรรมดาธรรมดา อย่างอันนี้นะคะทรายเอา primal มาผสมกับถังแก๊สนะคะ แล้วก็จะกลายเป็นธนูที่ยิงไปแล้วพวก building มันจะติดไฟค่ะ จริงๆมันอาจจะไม่ได้ดีมากสำหรับการทำ quest อันนี้ แต่ว่ามันก็เป็นธนูที่ความสามารถแบบกวนๆดีเวลาคนไปแช่ในบิวอะค่ะ เราก็ยิงไปเพื่อที่เขาจะได้ออกมา ก็ในทีม Rumble เนี่ยคนชอบไปยืนแช่กันบนต้นไม้ใช่ไหมคะ ประมาณว่าเล็ง snipe หรือว่าอาจจะแบบเล็งพวกปืนกลอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าเรายิงไปที่ลำต้นนะคะ ต้นไม้มันจะไหม้ทั้งต้น พวกที่อยู่ข้างบนเขาจะต้องลงมา ก็ถือว่าเป็นธนูที่มีความสามารถค่อนข้างจะกวนๆประมาณนึงเลยนะคะ แต่ธนูนี่มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าลูกกระสุนนะคะ มันจะมีให้จำกัดแค่ สามสิบ ดอก แล้วก็ทรายลองฆ่าคนดูแล้วมันไม่ค่อย drop ทรายไม่เห็นมัน drop กระสุนธนูเลยค่ะ เลยไม่รู้ว่ามันเป็น bug ที่แบบไม่หล่นหรือว่ามันตั้งใจที่จะไม่ให้กระสุนธนูมันแบบไม่หล่นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เวลาที่เรายิงไปก็จะเห็นเหมือนว่ามันเป็นแบบไฟออกมานิดนึงอะค่ะ อันนั้นแหละถ้าเกิดว่ามันมีบิวอยู่ใกล้ๆอะค่ะ มันก็จะลามไปติดบิว แต่ว่าพอดีคนนี้เนี่ยเขายืนอยู่ที่พื้นเลย แล้วก็ทำให้ตัวเขาไม่แบบไม่ติดไฟนะคะ แล้วก็ที่พื้นมันก็ไม่ติดด้วย เพราะว่ามันเป็นพื้นเปล่าๆ สำหรับหนึ่งตาในทีม Rumble ที่ทรายลองไป test มานะคะ ได้ประมาณ สองพัน กว่าๆ เกือบๆ สองพันห้าร้อย นะคะ ทั้งๆที่ทรายยิงธนูก็ไม่ค่อยโดนนะคะ แล้วก็ธนูเป็นธนูที่เรียกว่ามันไม่ได้เหมาะกับการที่จะมาเก็บแต้มอันนี้เท่าไหร่นะ ก็ทรายขอลาไปด้วยตรงนี้แล้วกันนะคะ ยังไงอย่าลืมว่ามันมีเวลาแค่ เจ็ด วัน แล้วก็รีบๆทำก่อนที่มันจะหมดหรือว่าเพื่อนๆจะลืมดีกว่านะคะ และเพื่อนๆสามารถ support ทรายได้ง่ายๆ โดยการใส่โค้ด Beauty and the Bed ก่อนที่จะซื้อสินค้าในร้านค้าของ Fortnite หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะ donate ผ่านช่องทาง True Money นะคะ ก็สามารถ donate มาที่เบอร์ True Money Wallet ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้เลยนะคะ ทรายไปก่อนขอให้ทุกคนเล่น Fortnite กันอย่างสนุกสนาน สวัสดีค่ะ